สวัสดีครับ ผมนายจันเจ้าจากช่องพยากรณ์แห่งแสงดาว วันนี้เราจะคุยกันถึงราศีที่ หก คือราศีกันย์ครับ ใครที่ยังไม่แน่ใจว่าตัวเองอยู่ราศีไหน ลองฟังไปด้วยนะครับ ถ้าลักษณะตรงกับคุณก็มีโอกาสสูงว่าคุณคือชาวกันย์ ราศีกันย์ครอบคลุมคนที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม ถึง ยี่สิบสอง กันยายน สัตว์ประจำราศีคือ หญิงสาวพรหมจารีที่เป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ ความละเอียด และความใส่ใจในทุกรายละเอียด ภายนอกของชาวกันย์มักจะดูเรียบร้อย สุภาพ และมีบุคลิกที่ดูน่าเชื่อถือ บางครั้งอาจดูเงียบๆ แต่เวลาพูดหรือทำอะไร มักจะมีเหตุผลเสมอ นิสัยของชาวกันย์คือ คนที่เจ้าระเบียบและรักความสมบูรณ์แบบ ชอบวิเคราะห์สิ่งต่างๆ ให้ชัดเจน จัดการเก่ง และเป็นคนที่ใส่ใจในรายละเอียดมากๆ แต่ก็อาจจะมีนิสัยที่ชอบวิจารณ์หรือคิดมากเกินไปบ้าง จุดเด่นของราศีกันย์คือความละเอียดรอบคอบ ฉลาด และจริงใจ ส่วนจุดด้อยก็คือ ความจู้จี้และการกังวลกับเรื่องเล็กๆ น้อยๆ มากเกินไป สีนำโชคของราศีกันย์คือสีเขียวอ่อน สีขาว และสีฟ้า เลขนำโชคคือเลข ห้า และเลข แปด ถ้าใครฟังแล้วรู้สึกว่านี่แหละตัวฉัน ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกเอาไว้ และกดติดตามช่องพยากรณ์แห่งแสงดาวด้วยนะครับ